สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่เฟิร์นกับเกม Garena Free Fire นะคะ วันนี้นะคะ Free Fire ก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยค่ะ พี่เข้ามานะคะ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนนะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของเกมที่อัปเดตใหม่นะคะ เป็นไงคะ ทุกคนสวยเนาะ
Don't underestimate me.
แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีเป็น Diamond Royale นะคะ อันนี้นะคะเป็นชุดใหม่นะ ชุดผู้ชายนะ โอ้สวย เดี๋ยวไว้พี่จะมาสุ่มให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวดูของในคลัง ของในคลังก็มีการอัปเดตเข้ามานะ ให้เราสุ่มนะ มีชุดใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ที่เห็นอีกอันนึงก็คือ กิจกรรมใหม่นะคะ เป็นกิจกรรม หมัดไฟนะคะ อันนี้นะคะก็คือให้เราสุ่มให้ได้โทเค็นนะคะ แล้วก็สะสมโทเค็นให้ครบตามนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไปรับของรางวัลนะคะ หมัดไฟก็จะอยู่ที่ 5 โทเค็นนะคะ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะ ที่พี่อยากดูมากก็คือคลังอาวุธที่อัปเดตมาใหม่นะคะ เขามีโหมดแยกให้นะคะ เป็นคลังอาวุธนะ ให้เรากดเข้าไปดูอาวุธที่เรามีได้นะคะ อันนี้คือแบบดูได้รอบทิศเลยนะคะ 360 องศาเลย ก็จะมีสกินปืนที่เรามีทั้งหมดนะคะ ในนี้นะคะ แล้วก็มีทุกปืนเลยนะ มีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลยนะคะ ว่าเป็นปืนชนิดไหนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีการอัปเดตเกาะรอใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าเกาะรอใหม่นะ อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกาะรอที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ โคตรสวยเลยทุกคน นี่อันนี้อะไรอะอ๋อ มีให้เราเลือกอาวุธที่จะถือได้เลยนะคะ มีทุกอย่าง มีทุกปืนเลยอะ เราก็ถือ แล้วฝั่งนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นปืน เหมือนกันเลยค่ะ เป็นกล่องปืนนะ เป็นคลังปืนให้เราเลือกมาถือในห้องเกาะล้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกาะล้อนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทุกคนอยากดูกันดีกว่า ก็คือโซนฟรีสไตล์นะคะ เห็น GM บอกว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ มีของใหม่มาให้เล่นในโซนฟรีสไตล์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเอาปืนก่อนนะ อ๋อ อันนี้ก็เราต้องกดเปิดนะ เมื่อก่อนเราไม่ต้องกดเปิด มันก็จะวิ่งเข้าไปชน มันก็จะขึ้นมาเลยเนาะ นี่เดี๋ยวเราเลือกปืนแป๊บ อันนี้เป็นของแต่งนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น อุ๊ย มีกระเป๋าเข้ามาด้วยอะ ตอนเมื่อก่อนไม่มีกระเป๋ามาให้เราถือ ที่สำคัญนะคะอันนี้จะเป็นโซนซ้อมยิงจับเวลานะคะ ให้ทุกคนมาเล่นนะ มันจะมีการจับเวลาและสรุปผลคะแนนให้นะคะ อันหนึ่งที่น้องๆน่าจะถูกใจนะคะ คือโหมดแชทนะ ของโซนฟรีสไตล์นะคะ ก็จะมีหน้าตาใหม่นะ และที่สำคัญจะทำให้เราเจอเพื่อนในเกมได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาสวยดีเนาะ แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วก็คือโซนดูหนังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโซนดูหนังกันดีกว่าค่ะ เป็นโซนที่เราสามารถเข้าไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ โอ้สวยนะ นั่งได้ไหมอ่ะ มีเพื่อนอยู่ด้วย เดี๋ยวเราลองนั่ง นั่งไม่ได้อ่ะ น่าจะนั่งได้เนาะ ให้แบบมานั่งเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่เต้นได้ มีป้ายไฟ เอ้ย หลอดไฟ เฮ้ย แท่นเชียร์ แท่นเชียร์ ทำไมหนังดูไม่ได้อะ น่าจะเปิดหนังให้ดูได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือรถนะคะ เราสามารถมีปุ่มแตรนะคะ แล้วก็ปุ่ม booster ปุ่มแตรนี่คือบีบให้เพื่อนหลีกทางเราหน่อย เราจะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วปุ่ม booster นี่คือเร่งความเร็วแซงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เราไปดูปืนใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ ปืนใหม่นะคะ พาราเฟลนะคะ ก็จะมีการทำลายล้างสูงแต่อัตราต่ำนะที่พี่ไปฟังมานะคะ แล้วก็มีอัปเดต P90 นะคะ หลังจากที่แมตช์ที่แล้วนะคะ ทอมสันมาก็เลยทำให้แบบ P90 คนเล่นน้อยลงนะคะ แมตช์นี้นะคะ ก็จะปรับให้ปืนมันดีขึ้นนะคะ แต่ยังไงทุกคนต้องลองไปเล่นกันดูนะ พี่ยังไม่ได้ลองเล่นนะคะ จะมีการปรับสมดุลของแต่งปืนด้วยนะคะ ก็จะมีปืนคานะคะ ที่ปรับสมดุลให้ลดรัศมีระบบช่วยยิงลงนะคะ ทำให้เราต้องเล็งก่อนยิงนะคะ แล้วก็ M14 นะคะ ของแต่ง M14 ตอนแมตช์ที่แล้วคือโกงมากนะคะ แมตช์นี้ก็จะถูกลดอัตรายิงลงนิดหนึ่งนะ ต้องลองไปเล่นดูนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ก็มาอัปเดต Free Fire ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่จะมาลงคลิปให้ดูเพิ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย